สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย เราจะมาสำรวจศาสตร์ของตะกรุดมหาอุดกันครับผม ภารกิจเราก็คือสกัดแก่นความรู้เลยทำความเข้าใจความหมายจริง ๆ พุทธคุณ และก็บทบาทของตะกรุดมหาอุดในสังคมไทยว่าเป็นยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่คำว่าอุดเนี่ยหลายคนอาจจะนึกภาพแค่ว่าปิดหรือกั้นอะไรแบบนั้น แต่จริง ๆ เหมือนจะลึกกว่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือถ้าเราย้อนไปดูรากศัพท์จริง ๆ ในภาษาบาลีสันสกฤตคำว่าอุดเนี่ยมาจากอุตตมะนะคะ
อุตตมะ
ค่ะ แปลว่าสูงสุดหรือว่ายอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นมหาอุดก็เลยไม่ได้แปลตรงๆว่าอุดปืน แต่หมายถึงอำนาจป้องกันอันสูงสุด หรือยอดเยี่ยมที่สุดในการป้องกันภัย ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่ปิด แต่เป็นยอดเยี่ยมในการป้องกัน แล้วอย่างนี้มันต่างจากพวกคงกระพันหรือแคล้วคลาดยังไงบ้างครับ
มีความแตกต่างกันชัดเจนเลยค่ะ มหาอุดเนี่ยจะเน้นไปที่การหยุดอาวุธโดยเฉพาะปืนเลยนะคะทำให้ยิงไม่ออกหรือว่ากระสุนด้านไปเลย
เน้นปืนเป็นหลัก
ใช่ค่ะ หรือถึงขั้นลำกล้องแตกก็มี คือเหมือนเกิดมาเพื่อรับมือกับเทคโนโลยีปืนโดยตรงเลยค่ะ ส่วนคงกระพันชาตรี อันนี้จะเน้นให้ร่างกายทนทาน
อ๋อ ที่เขาเรียกหนังเหนียว
ใช่ค่ะ หนังเหนียว ฟันแทงไม่เข้า เน้นการโจมตีระยะประชิดของมีคมอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีแขวคลาด อันนี้คือหลบไปเลย
ไม่ต้องเจอ
ค่ะ ไม่ต้องปะทะ เลี่ยงภัยไปเลย แล้วก็ยังมีจังงังนี่นะคะ อันนี้ทำให้ศัตรูแบบว่าหยุดนิ่ง งงๆทำอะไรไม่ถูกไปแป๊บหนึ่ง
โห ชัดเจนเลยครับ มหาอุดนี่เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปืนโดยเฉพาะเลยนะครับ ทีนี้ผมได้ยินมาว่ามันมีเชื่อมโยงกับเรื่องสถาปัตยกรรมด้วย อันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะ เชื่อมโยงกับโบสถ์มหาอุด หรืออุโบสถมหาอุดที่นิยมสร้างกันในสมัยอยุธยาค่ะ
โบสถ์มหาอุด
ค่ะ ลักษณะเด่นเลยนะคะ คือจะมีประตูทางเข้าออกแค่ทางเดียว แล้วก็ไม่มีหน้าต่างเลย
อ้าว ไม่มีหน้าต่างเหรอครับ
ใช่ค่ะ จะทึบๆหน่อย คือมีความเชื่อว่าสถาปัตยกรรมที่มันปิดทึบแบบนี้จะช่วยกักเก็บพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ทำพิธีในโบสถ์เอาไว้ได้แบบเต็มๆ ไม่รั่วไหลออกไปข้างนอก
อ๋อ หลักการเดียวกันเลย ปิดเพื่อเก็บไม่ให้พลังรั่วไหลทั้งในโบสถ์แล้วก็ในตัวตะกรุด แล้วตัวตะกรุดเองล่ะครับ ปกติทำจากอะไรบ้างครับ
วัสดุมีหลากหลายเลยค่ะ มีทั้งโลหะ อย่างเช่นตะกั่ว อันนี้นิยมสุดเลยสำหรับสายมหาอุด
ทำไมต้องตะกั่วครับ
เพราะเชื่อว่าคุณสมบัติมันหนักแล้วก็ทึบค่ะ มันเชื่อมโยงกับการหยุดยั้ง นอกจากตะกั่วก็มีทองแดง เงิน ทองคำก็มีนะคะ หรืออาจจะเป็นของอาถรรพ์ตามความเชื่อ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น หนังหน้าผากเสือ ชิ้นส่วนของช้าง หรือว่าไม้ไผ่ตัน ที่ข้างในมันไม่กลวงเหมือนไผ่ทั่วไปนะคะ แล้วที่น่าสนใจคือ แม้แต่วัสดุก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ อย่างยุคหลังๆเนี่ยก็มีการนำปลอกลูกปืนมาใช้ทำตะกรุดเหมือนกัน
เอาปลอกลูกปืนมาทำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช้เคล็ดว่า แม่ไม่ฆ่าลูก คือปลอกกระสุนซึ่งเป็นเหมือนแม่เนี่ยจะไม่ทำร้ายผู้ที่พกพา ก็แสดงว่าศาสตร์นี้มันปรับตัวเข้ากับยุคสมัยเหมือนกันนะคะ
แสดงว่าตัวเนื้อวัสดุก็ส่วนหนึ่ง แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ น่าจะอยู่ที่สิ่งที่ใส่เข้าไปมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ มวลสารเป็นเหมือนฮาร์ดแวร์ แต่หัวใจจริง ๆ คือซอฟต์แวร์ ก็คืออักขระเลขยันต์ที่จารลงไปบนแผ่นโลหะนั่นเองค่ะ
ครับ
เช่น ยันต์มหาอุดโดยเฉพาะอาจจะมีสัญลักษณ์นะโมพุทธายะแบบเขียนกลับหัว หรือยันต์ตัวอุดรูปแบบต่างๆ หรือหัวใจพระคาถาอย่างมะอะอุอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ต้องมีพิธีปลุกเสกด้วยใช่ไหมครับ
ขาดไม่ได้เลยค่ะ พิธีปลุกเสกนี่คือขั้นตอนสุดท้ายเลย เป็นการประจุพลังงานความขลังเข้าไป ซึ่งก็ต้องทำในฤกษ์ยามมงคลด้วยนะคะ เช่นวันเสาร์ห้าที่เชื่อว่าเป็นวันแข็งเหมาะกับของสายเหนียว แล้วก็ต้องทำในที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างในโบสถ์มหาอุดเพื่อเพิ่มพลัง
มีพิธีเฉพาะไหมครับ
มีค่ะ บางทีก็มีพิธีกรรมเฉพาะของแต่ละสำนัก อย่างเช่น การจารใต้น้ำของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้ดังมาก
จารายใต้น้ำ
ค่ะ
เชื่อว่าใช้ธาตุน้ำข่มธาตุไฟของปืน หรือบางทีก็ปลุกเสกกันตลอดพรรษา3 เดือนเลย หรืออย่างทางใต้สำนักเขาอ้อ ก็จะมีพิธีแช่ว่านยากินเหนียวดำอะไรแบบนี้ครับ
แต่ละองค์แต่ละสำนักนี่คือตำนานจริง ๆ นะคะ ทั้งหลวงปู่สุขที่ชัยนาท หลวงพ่อทบวัชนแดนเพชรบูรณ์ที่มีเรื่องเล่าว่า ตะกรุดท่านหลอมไม่ละลาย หรือสำนักตักศิลาเขาอ้อที่พัทลุง โอ้โห เข้มข้นมาก แล้วคนที่จะพกพาล่ะครับ ต้องมีข้อปฏิบัติอะไรเป็นพิเศษไหม
นอกจากจะต้องสวดคาถากำกับเฉพาะของแต่ละที่แล้วนะครับ สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือ ข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติ เพื่อรักษาความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ครับ
เช่นอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือห้ามประพฤติผิดศีลธรรม โดยเฉพาะเรื่องผิดลูกเมียคนอื่น อันนี้ห้ามเด็ดขาดเลย หรือห้ามด่าว่าพ่อแม่บุพการี แล้วก็อาจจะมีห้ามกินอาหารบางอย่าง
อาหารก็ห้าม
ใช่ค่ะ แล้วแต่ครูบาอาจารย์จะกำหนด เช่น ห้ามกินมะเฟือง น้ำเต้า หรือของจากงานศพ แล้วก็มีห้ามลอดราวตากผ้าหรือสะพานหัวเดียว ห้ามให้ผู้หญิงข้าม อะไรแบบนี้ครับ ถ้าละเมิดก็ถือว่าผิดครู ของอาจจะเสื่อมได้ มันเหมือนกับว่าตะกรุดไม่ใช่แค่วัตถุมงคลให้พกเฉยๆ แต่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้รักษาศีลด้วย คล้ายๆเป็นพันธสัญญาเลยนะครับ แล้วในยุคปัจจุบันล่ะครับ บทบาทของตะกรุดมหาอุดมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
เปลี่ยนไปแล้วก็ซับซ้อนขึ้นค่ะ นอกจากเรื่องป้องกันภัยแล้วเนี่ย ตะกรุดมหาอุดกลายเป็นสัญลักษณ์แสดงบารมี หรือสถานะทางสังคมไปด้วย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ โดยเฉพาะในบางกลุ่มนะคะ การที่พกตะกรุดหายากๆ หรือรุ่นแพงๆ เนี่ย มันกลายเป็นการแสดงอำนาจหรือ connection ไปด้วยในตัว ซึ่งมันก็ทำให้เกิดตลาดพระเครื่องวัตถุมงคลที่ใหญ่มากมูลค่าสูงลิ่วเลย แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของปลอม
ใช่เลยครับ อันนี้น่าจะเยอะ
เยอะมากค่ะ แยกยากด้วย อย่างกรณีตะกรุดโดเรมอนที่เคยเป็นข่าวดัง ๆจำได้ไหมคะ
อ๋อ ที่แกะออกมาเจอตุ๊กตา
ใช่ค่ะ เจอตุ๊กตาพลาสติกข้างใน อันนั้นก็สะท้อนชัดเลยนะคะ ถึงความขัดแย้งระหว่างศรัทธาจริง ๆ กับเรื่องของพุทธพาณิชย์ในยุคนี้ แล้วสื่อสมัยใหม่เองก็มีบทบาทเหมือนกันนะคะ ทั้งช่วยสืบสานตำนาน
ครับ
เวลาเสนอข่าวคนรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์เพราะมีตะกรุด แต่ในขณะเดียวกัน สื่อก็ทำหน้าที่ตรวจสอบ เปิดโปงพวกหลอกลวงด้วยเหมือนกัน
ฟังดูแล้วตะกรุดมหาอุดนี่จึงไม่ใช่แค่เครื่องรางธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่งเลยนะครับ แต่เป็นศาสตร์ที่ซับซ้อน มีประวัติศาสตร์ แนวคิดความเชื่อ วิธีสร้าง การใช้ และก็ยังปรับตัวเปลี่ยนบทบาทไปตามยุคสมัยด้วย จากของกันตัวในสนามรบ กลายมาเป็นสัญลักษณ์ทางสังคมและก็เป็นสินค้าในโลกออนไลน์ไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ และสิ่งที่น่าจะชวนให้คิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือตะกรุดมหาอุดในฐานะที่เป็นวัตถุทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเนี่ย มันสะท้อนการต่อรองการปรับตัว หรือแม้แต่ความขัดแย้ง ระหว่างความเชื่อดั้งเดิม กับกระแสความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยยุคใหม่อย่างไรบ้าง
ครับ
และจริง ๆ แล้วเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างศรัทธา เหตุผล และเรื่องผลประโยชน์เชิงพาณิชย์ในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อมาก ๆ ค่ะ